หลุมดำอาจดูน่ากลัว แต่กลับมีบทบาทสำคัญในการรักษาสมดุลของจักรวาล ตั้งแต่การควบคุมดาราจักรไปจนถึงการสร้างพลังงานและไขความลับของเวลา แต่ถ้าหลุมดำทั้งหมดหายไปจะเกิดอะไรขึ้น ดาราจักรจะยังคงรูปแบบเดิมหรือไม่ การก่อกำเนิดดาวดวงใหม่จะยังเกิดขึ้นได้ไหม และจักรวาลจะสมดุลอยู่หรือเปล่า วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจคำถามเหล่านี้และค้นหาคำตอบว่า จักรวาลที่ไร้หลุมดำจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งที่เรารู้ไปอย่างไร หนึ่ง ผลกระทบต่อดาราจักร ลองจินตนาการถึงจักรวาลที่ไม่มีหลุมดำ โดยเฉพาะหลุมดำมวลมหาศาลที่ตั้งอยู่ใจกลางของดาราจักรทุกแห่ง หลุมดำเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงหลุมดำมืดที่กลืนกินทุกสิ่ง แต่กลับมีบทบาทสำคัญที่ช่วยรักษาสมดุลของจักรวาล หลุมดำมวลมหาศาลทำหน้าที่เสมือนแกนกลางของดาราจักร มันเป็นศูนย์รวมแรงโน้มถ่วงที่ช่วยยึดดาวฤกษ์และแก๊สทั้งหมดให้อยู่ในวงโคจรที่เป็นระเบียบ แต่ถ้าวันหนึ่งหลุมดำเหล่านี้หายไป ผลกระทบจะใหญ่หลวงกว่าที่เราคิด ดาราจักรจะเริ่มสูญเสียโครงสร้าง ดาวฤกษ์ที่เคยหมุนรอบศูนย์กลางด้วยความสมดุลอาจหลุดออกจากวงโคจร สร้างความปั่นป่วนอย่างรุนแรง ระบบสุริยะที่เคยมั่นคงอาจโดนแรงกระเพื่อมที่ทำให้ทุกสิ่งเคลื่อนออกจากตำแหน่งเดิม และอย่าลืมว่าดาราจักรของเราไม่ได้มีเพียงดาวฤกษ์นับพันล้านดวงเท่านั้น แต่ยังมีแก๊ส ฝุ่น และวัตถุต่างๆ ที่เคลื่อนไหวไปตามแรงโน้มถ่วง ถ้าไม่มีหลุมดำ แก๊สและฝุ่นเหล่านี้อาจกระจัดกระจายจนไม่สามารถรวมตัวกันเพื่อก่อกำเนิดดาวดวงใหม่ได้ ดาราจักรที่เคยสวยงามและเป็นระเบียบอาจกลายเป็นเพียงวัตถุที่เคลื่อนไหวอย่างไร้ทิศทางไม่มีศูนย์กลาง ไม่มีระบบ สิ่งนี้ไม่เพียงส่งผลกระทบต่อโครงสร้างของจักรวาล แต่ยังอาจเปลี่ยนแปลงวิวัฒนาการของมันในระยะยาว สอง การสูญเสียแหล่งพลังงานมหาศาล หลุมดำไม่ได้เป็นเพียงวัตถุมืดในอวกาศ แต่ยังเป็นแหล่งพลังงานมหาศาลของจักรวาล ด้วยจานที่หมุนรอบมัน หลุมดำสามารถสร้างพลังงานมหาศาลในรูปแบบของรังสี X และรังสีแกมมา พลังงานเหล่านี้ไม่ได้สูญเปล่า แต่ช่วยขับเคลื่อนกระบวนการต่างๆในจักรวาล ถ้าหลุมดำทั้งหมดหายไป พลังงานที่หลุมดำปล่อยออกมาก็จะหายไปด้วย ผลกระทบที่ชัดเจนที่สุดคือการลดลงของรังสี X และรังสีแกมมาในจักรวาล แสงและพลังงานเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงการแสดงออกของหลุมดำ แต่เป็นกลไกสำคัญที่กระตุ้นการเคลื่อนที่ของแก๊ส ฝุ่น และวัตถุในอวกาศ การสูญเสียพลังงานเหล่านี้จะส่งผลต่อการก่อตัวของดาวฤกษ์ใหม่ในบางพื้นที่ในจักรวาล โดยปกติรังสีพลังงานสูงจากหลุมดำช่วยให้แก๊สและฝุ่นในอวกาศรวมตัวกันจนเกิดดาวฤกษ์ใหม่ขึ้น หากไม่มีแหล่งพลังงานจากหลุมดำ กระบวนการนี้อาจช้าลงหรือหยุดลงในบางพื้นที่ส่งผลให้จักรวาลเกิดดาวดวงใหม่น้อยลง พลังงานจากหลุมดำยังเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยหล่อเลี้ยงระบบดาราจักรทั้งหมด ถ้ามันหายไปจักรวาลของเราจะกลายเป็นที่มืดมิดและนิ่งเงียบมากขึ้น ไม่เพียงแต่จะสูญเสียแสงสว่างจากพลังงานมหาศาล แต่ยังสูญเสียความกระตือรือร้นในการก่อกำเนิดสิ่งใหม่อีกด้วย สาม การเปลี่ยนแปลงในหลุมดำระดับเล็ก หลุมดำมวลดาวฤกษ์หรือ Stellar Blackhole คือหลุมดำขนาดเล็กที่เกิดจากการยุบตัวของดาวฤกษ์หลังสิ้นอายุขัย แม้ขนาดของมันจะเล็กเมื่อเทียบกับหลุมดำมวลมหาศาล แต่ผลกระทบที่มันมีต่อระบบดาวรอบข้างนั้นยิ่งใหญ่อย่างไม่น่าเชื่อ ถ้าวันหนึ่งหลุมดำเหล่านี้หายไป สิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นคือดาวฤกษ์ที่เคยถูกแรงโน้มถ่วงของหลุมดำดึงดูด อาจกระจัดกระจายออกจากวงโคจรเดิม การสูญเสียศูนย์กลางแรงโน้มถ่วงที่เคยควบคุมการเคลื่อนที่ของพวกมันจะทำให้เกิดความปั่นป่วนในระบบดาวโดยรอบ ยิ่งไปกว่านั้นระบบดาวคู่ที่มีหลุมดำเป็นหนึ่งในสมาชิกหลักจะสูญเสียสมดุลทันที หลุมดำในระบบนี้จะทำหน้าที่เสมือนสมอที่ช่วยรักษาวงโคจรของดาวคู่ให้มั่นคง หากหลุมดำหายไป ดาวที่เหลืออยู่ในระบบอาจเคลื่อนตัวอย่างไร้ทิศทางหรือแม้กระทั่งชนกันเอง ผลกระทบเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในระบบดาวที่อยู่ใกล้หลุมดำเท่านั้น แต่สามารถกระจายไปยังพื้นที่รอบข้าง การกระจัดกระจายของดาวฤกษ์และแรงโน้มถ่วงที่ไม่สมดุลจะสร้างความวุ่นวายในโครงสร้างดาราจักรในระดับที่อาจเปลี่ยนแปลงระบบทั้งหมด สี่ ผลกระทบต่อการเดินทางข้ามจักรวาล หลุมดำไม่ได้เป็นเพียงวัตถุอวกาศที่น่าทึ่ง แต่ยังเป็นห้องทดลองธรรมชาติที่ช่วยมนุษย์ทำความเข้าใจจักรวาล หลุมดำเหล่านี้เปิดประตูให้เราได้ศึกษาแรงโน้มถ่วงสุดขั้ว และทดสอบทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์ในสถานการณ์ที่ไม่มีที่ไหนเหมือน แต่ถ้าหลุมดำทั้งหมดหายไป เราจะสูญเสียโอกาสสำคัญในการค้นหาคำตอบเกี่ยวกับจักรวาล นักวิทยาศาสตร์จะไม่มีแหล่งข้อมูลที่ช่วยให้เราเข้าใจธรรมชาติของเวลาพื้นที่และแรงโน้มถ่วงในระดับที่ลึกที่สุด นี่คือการปิดฉากความก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์ในด้านฟิสิกส์ดาราศาสตร์ นอกจากนี้หลุมดำยังเชื่อมโยงกับแนวคิดที่น่าตื่นเต้นที่สุดของมนุษยชาตินั่นคือ รูหนอน หรือเส้นทางที่อาจเชื่อมต่อพื้นที่สองจุดในจักรวาล แนวคิดนี้แม้ยังเป็นสมมติฐาน แต่หลุมดำคือกุญแจสำคัญในการพิสูจน์ว่ามันอาจมีอยู่จริง ถ้าหลุมดำหายไป ความหวังในเรื่องการเดินทางข้ามมิติ หรือการเดินทางระหว่างดวงดาวในระยะเวลาอันสั้นจะเลือนลางลง การค้นพบทางวิทยาศาสตร์ที่อาจเปลี่ยนแปลงอนาคตของมนุษยชาติก็อาจหยุดชะงัก ห้า ผลกระทบเชิงปรัชญา หลุมดำไม่ใช่แค่ปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์ แต่ยังเป็นตัวแทนของขอบเขตแห่งความรู้ของมนุษยชาติ มันผลักดันเราให้ตั้งคำถามลึกซึ้งเกี่ยวกับธรรมชาติของเวลา พื้นที่และจักรวาล หลุมดำคือสิ่งที่เชื่อมโยงความเป็นจริงกับทฤษฎี และเป็นพื้นที่ที่เราทดสอบขีดจำกัดของความเข้าใจ แต่ถ้าวันหนึ่งหลุมดำหายไป มนุษย์อาจต้องเผชิญกับคำถามที่ไร้คำตอบ เราอาจไม่สามารถอธิบายได้ว่าพื้นที่และเวลาในสภาวะสุดขั้วทำงานอย่างไร หรืออะไรเกิดขึ้นที่ขอบฟ้าเหตุการณ์ ซึ่งเป็นจุดที่ทุกอย่างไม่อาจหวนกลับ หลุมดำยังเป็นแรงบันดาลใจให้เราใฝ่รู้และแสวงหาความจริง แม้ในสิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ การสูญเสียมันคือการสูญเสียสัญลักษณ์ของความอยากรู้อยากเห็นที่ไม่มีที่สิ้นสุด หลุมดำไม่ได้เป็นเพียงแค่ดูดกลืนแสง แต่มันเปิดทางให้เราสำรวจความลับของจักรวาล การไม่มีหลุมดำอาจทำให้เราหยุดคิดถึงคำถามสำคัญ เช่น อนาคตของจักรวาลจะเป็นอย่างไร เราจะสามารถเดินทางข้ามเวลาได้จริงหรือไม่ และจักรวาลมีจุดเริ่มต้นและจุดจบหรือไม่ หลุมดำไม่ได้เป็นเพียงสิ่งมหัศจรรย์ของอวกาศ แต่มันคือแรงผลักดันให้มนุษย์ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง การหายไปของมันคือการสูญเสียโอกาสในการเข้าใจความหมายของจักรวาลและตัวตนของเราเองในมิติที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คุณคิดว่าเราจะเดินหน้าต่อไปได้อย่างไร หากสิ่งที่จุดประกายความใฝ่รู้ของมนุษย์หายไป หลุมดำไม่ได้เป็นเพียงปรากฏการณ์ที่ทรงพลัง แต่ยังเป็นหัวใจสำคัญของความสมดุลในจักรวาล หากมันหายไป ดาราจักรอาจสูญเสียโครงสร้าง ดาวฤกษ์กระจัดกระจาย พลังงานมหาศาลลดลง และการก่อกำเนิดดาวใหม่อาจหยุดชะงัก เราจะสูญเสียโอกาสสำคัญในการศึกษาแรงโน้มถ่วงสุดขั้ว และคำตอบเกี่ยวกับรูหนอนหรือการเดินทางข้ามมิติ จักรวาลที่ไร้หลุมดำจะเงียบงันและไม่สมดุล หลุมดำจึงเป็นมากกว่าความลึกลับ มันคือสิ่งที่เชื่อมโยงมนุษย์กับความเข้าใจจักรวาลในระดับที่ยิ่งใหญ่ที่สุด